ครับไทยลีกแต่ละทีมนี่มีทีมชาติได้กี่คนคะ
ปีนี้เขาพูดในที่ประชุมแล้วว่าไม่จำกัดแล้ว
อืม
ปีนี้ก็คือทีมทีมชาตินี่ใครจะซื้อกี่ตรงกี่ตัวซื้อได้เลยคือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีกำหนดให้สามคนนะ
แล้วแต่เลย ครับ อืมอืม
สามคนแล้วก็ลงสนามได้สามคนแต่ว่านักกีฬาที่เป็น academy ของสโมสรก็จะไม่นับแต่ว่าปีนี้ก็คือไม่จำกัดโควต้ากีฬาทีมชาติและส่วนนักกีฬาต่างชาติก็ยังสองคนเหมือนเดิม
ครับผม
นะครับผมอ่ะทีนี้มาพูดถึงไทยลีกกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้พี่อ๋อม
พี่ปื้ม
คุยกันเรื่องสนามใช่ไหม
อ่าใช่ใช่วอลเลย์บอลไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย
ครับ
การแข่งขันก็ยังจะเล่นกันเหมือนเดิมรูปแบบการแข่งขันนะ
อืม ฮะฮะ
ไม่ต่างจากฤดูกาลที่แล้วก็คือเลขแรกนี่แปดทีม
อืม
นะฮะเลขสองก็จะเหลือหกทีม
หก ครับ
แล้วก็รอบ final
Final Four
ก็จะเล่นพบกันหมดรอบนึง
ครับ
นะฮะแล้วก็คัดเอาไม่ได้ไม่ได้คัดเด็กก็คือหนึ่งเจอสี่ สองเจอสามจะเป็นเกมในรอบรองชนะเลิศ
อืม
ปีนี้นะครับที่จะแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วก็คือการนับคะแนนปีที่แล้วเนี่ยเลขหนึ่งกับเลขสองคะแนนรวมกัน
ใช่
ปีนี้เลขหนึ่งเลขสองคะแนนรวมกันไม่พอรอบ final ที่ต้องเจอกันหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเอาคะแนนทั้งหมดรวมเข้าไปด้วยอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
อ่าก็คือเหมือนกับคะแนนจะไม่โละนะ
ครับครับ
อ่าก็คือจะนับตั้งแต่เลขแรกเลขสองแล้วก็รอบ final
อืมอืม
ก็จะรวมกันหมดเลย
ครับ
อ่าแต่พอจบรอบ final ปุ๊บหนึ่งก็จะเจอสี่สองก็จะเจอสามจะเป็นเกมในรอบรองชนะเลิศ
ฮะ
ส่วนสนามแข่งขัน ปีที่แล้วเหมือนไม่ได้ย้ายเลยปะ มีเดอะมอลล์ปะ
ดีละมีเดอะมอลล์มี
อ่ามีเดอะมอลล์อยู่ใช่ไหม
มีเดอะมอลล์กับเอ่อนิมิบุตร
อ่ะแต่ปีนี้เนี่ยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าอยากให้กระจายไปหน่อยแต่จริงๆไทยลีกเราก็แข่งขันแบบนี้มาตั้งนานแล้วแหละเรื่องของการกระจายสนามนะครับปีแรกที่เรารวมสนามเนี่ยไม่ได้เล่นแบบเหย้าเยือนก็คือฤดูกาลหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยตอนนั้นเราก็ไปหลายที่
ครับ ครับ ครับ
มีชลบุรีมีขอนแก่นมีโคราชนะครับปีนี้ก็จะกลับมาในในลักษณะแบบเดียวกัน
อืม รูปแบบนั้น
ใช่นะครับซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยสนามแข่งขันเนี่ยก็จะมีที่อาคารกีฬานิมิบุตร
นิมิบุตรมี
นะ นัดเปิดสนามเลย
ครับ
นะฮะในวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบพฤศจิกายน
อืม
อ่ะแล้วก็ปีนี้เขาจะเล่นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
ไม่ได้เล่นเสาร์อาทิตย์พุธเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืมอืมมัดรวมมาเลย
ศุกร์ ใช่ก็คือจะแบ่งนะ
ครับ
คือวันศุกร์นี่สองคู่วันเสาร์สามคู่แล้วก็วันอาทิตย์สามคู่ก็คือจะจะแปดคู่เหมือนกันเพียงแต่จะแบ่งวัน
ก็จะเป็นแปดคู่ ครับ
นะเพื่อ
<chuckles>
นักกีฬาเขาไม่ต้องตื่นเช้าไง
ครับโอ้
พอเล่นสามคู่ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ต้องเป็นต้องแปดโมงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่า มันก็สามารถเลื่อนไปเล่นสิบเอ็ดโมงก็ได้เที่ยงก็ได้
ได้อ่า เราจะไปบ่ายสองคู่เลยก็ได้
ได้หมดเลยนะฮะ
บ่ายสองหกโมงอะไรก็ว่ากันไป
สบายตัวเลยแบบนี้นะนอกจากที่นิมิบุตรแล้วนะครับปีนี้ก็จะมีสนามเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือ
ครับ แตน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 
คือ <laughs> มีที่นครปฐมด้วยนะฮะ
<chuckles>
นะฮะ
สนามที่รักของใครเนี่ย
ทุกท่านก็เฮ้ยเขาบอกว่าเขาจะติดเก้าอี้แล้วนะหลังจากจบ เอ วี ซีครับอ่ะ
เขาไม่แน่นะจะแบบเจอโฉมใหม่ก็ได้
เออไปอาจจะดีก็ได้
เออแต่ที่แน่ๆแอร์เย็น
แอร์เย็นมากนะฮะที่นครปฐมนะฮะอ่ะ
แอร์เย็น ครับ
แล้วก็จะมีที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับผมรวมไปถึงที่พัทยาด้วยนะครับก็คือ
อืม พัทยา
อาคารกรีฑาใจร่มศูนย์กีฬาภาคตะวันออก
ครับใช่สนามที่มันเข้าไปลึกๆนะพี่อ๋อม
ชลบุรี ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ก็คือสนามนี้เคยจัดไทยลีกฤดูกาลสองพันยี่สิบมาแล้ว
ครับ
อ่าฤดูกาลนั้นที่
อืม
ที่ก่อนโควิดอ่ะ
ครับ
คือช่วงช่วงนั้นโควิดต่างประเทศยังแรงๆอยู่แต่บ้านเรายังไม่มี เราก็ไปเล่นสนามนี้อยู่
อือๆ ๆ
น่าจะสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นี่แหละ
ครับ
นะปีนั้นนะครับผมก็จะไปสนามนี้ทั้งหมดสาม week นะครับอ่าแล้วจากนั้นก็จะกลับมาที่เดอะมอลล์บางกะปิ
เดอะมอลล์กะปิ
อ่าในเลขสอง
ครับ
นะครับผมรวมไปถึงอ่าจะมีที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์โคราชด้วย
อืม เดอะมอลล์โคราชด้วย
นะครับ อืมอ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอยืนยันสนามอีกทีจากทางสมาคมอีกทีอันนี้คือเป็นเป็นสนามคร่าวๆที่เขากำหนดมา
ครับ อืม
อ่าส่วนจะ
ห้าสนามเนี่ย
ส่วนจะได้หรือไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวรอยืนยัน
ครับ
ก่อนนะครับผม อันนี้คือคร่าวๆที่เขาที่เขาวางโครงไว้ว่าเขาอยากไปที่นี่ที่นี่ที่นี่
ครับ
สรุปง่ายๆก็คือมีนิมิบุตร
นิมิบุต
มีนครปฐม
ร นครปฐม
อ่าเดอะมอลล์บางกะปิ
ครับ
มีกีฬาในร่มพัทยาชลบุรี
ด พัทยา
นะแล้วก็อีกที่ก็คือเดอะมอลล์โคราช ส่วนรอบ final เนี่ยจะแข่งขันในเดอะมอลล์บางกะปิ
ครับ
นะวันที่
ก็แน่นอนอยู่แล้ว Final ก็ต้องมาแข่งที่นี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ
ครับ
จบฤดูกาลคือ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ปีนี้นะ